ชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ อ๋อโอปอปวดท้อง โอเค เดี๋ยวเรียนย้อนหลังลูก เมถุนเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม จนถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เป็นเมถุนตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ มาดูกันค่ะว่าเมถุนเป็นยังไงบ้าง คุณบอลบอกว่าอาจารย์ดุไหมคะ ถามสิน้องกิฟต์อาจารย์ดุหรือเปล่าในคลาสเรียนเป็นไงบ้าง น้องกิฟต์บีเบล น้องโปน้องโอปอเป็นไงล่ะในคลาสเรียนอะหนู โดยเฉพาะวันสุดท้ายที่เราเวิร์กช็อปกันเป็นไงคะ อาจารย์สอนเข้าใจไหมล่ะ get มะ ปังหรือเปล่า เดี๋ยวดูดาวศุกร์ดาวพุธโคจรถอยหลังวันไหน สิบห้า มีนาจริงๆด้วย ใจดีมากไม่มีการฟาด <laughs> อ่ะโอเค ต่อไปชาวเมถุน ชาวเมถุนนะฮะอ่ะใครเป็นเมถุน เมถุนเพิ่งมาเลยเห็นไหมนี่ก็ไม่ใช่ความบังเอิญนะ คนที่เพิ่งมาแล้วมาเจอพอดีเนี่ยไม่ใช่บังเอิญนะลูก อาจารย์จะบอกว่าเวลาอาจารย์พูดราศีอะไรเนี่ยแล้วเพิ่งมาเจอเพิ่งมาเจอตรงราศีตัวเองเป๊ะๆเนี่ยไม่ใช่ความบังเอิญเลยนะฮะ ทีนี้มาดูค่ะ เรือนราศีเมถุนคือตรงนี้ค่ะ ที่อาจารย์วงเอาไว้ เดี๋ยวอาจารย์เขียนได้สวยๆดีกว่า นี่นี่อ่า ดาวพฤหัสจริงๆมันโคจรเข้าราศีเมถุนมาตั้งแต่ช่วงตุลาช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่มันแค่ retrograde คือโคจรถอยหลังแค่นั้นเองนะฮะปกติจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนถือเป็นราศีที่โชคดีปังอลังการมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วพฤษภาคมปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็จะปังอลังการแล้วก็จะถึงจนวันที่สิบมิถุนายน เพราะว่าสิบมิถุนายนชาวเมถุนจะยื่นไม้ค่ะจะยื่นไม้แปดคูณร้อยเนี่ยส่งต่อให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะลูกเพราะฉะนั้นเจ้าดาวพฤหัสมันโคจรเข้าหนึ่งราศีประมาณ take time ประมาณปีหนึ่งหนึ่งราศีมันอยู่ราศีไหนราศีนั้นจะเลิศเลออลังการที่สุดในรอบปีนั้นเมถุนหนูกินเรื่องนี้มาแล้วตั้งแต่พฤษภาคมหลังจากนี้หนูเตรียมตัวนะคะสิบมิถุนาเป็นต้นไปพฤหัสย้ายเข้าราศีกรกฎชาวเมถุนหลายๆคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลง shift energy ตัวเองแล้วที่จะเกี่ยวกับเรื่องของความโชคดีด้านการงานเอ่ยด้านความสัมพันธ์เอ่ยการแต่งงานความรักที่ดีเอ่ยนะฮะจะเปลี่ยนไปเรื่องอะไรรู้ปะเม็ดเงินทีนี้ พอดาวพฤหัสมันโคจรเข้าราศีกรกฎซึ่งเป็นเรือนการเงินของชาวเมถุนในรอบสิบสองปีเมื่อกี้ไอ้น้องซีซีไปไหนละหนูเตรียมตัวลูกหนูเป็นนักโหราศาสตร์อยู่หรือเปล่าเป็นหมอดูนักพยากรณ์อยู่หรือเปล่าปรับพัฒนาตัวเองให้ยิ่งยวดขุดเส้นทางการไหลของเงินค่ะใครที่เป็นเมถุนแต่ทำงานด้านเดียวมีเงินก๊อกเดียวอยู่นะฮะหรือมีเส้นทางการไหลของเงินแค่ทางเดียวไปขุดเส้นทางการไหลของเงินเพิ่มด่วนๆหนูมีเวลาที่จะให้ทำตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสิบมิถุนาเท่านั้นในการเริ่มปักธงขุดเสาลงเสาเอกโปรเจกต์ใหม่ต้องทำแล้วนะคะด้วยความรักและปรารถนาดีจากอาจารย์มิมี่หนูต้องทำเพราะถ้าหนูไปเริ่มทำตอนที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนการเงินแล้ว energy หนูมันจะดึงแล้วมันจะสร้างได้ยากแล้วตอนนี้คือสร้างรากฐานได้เลยลูกทำได้เลยค่ะไม่วายไม่วางนะคะนอกจากนั้นแล้วเจ้าดาวศุกร์เนี่ยมันยังอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดมันเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความความฝัน Hope and Dream เป็นเรือนสังคมเพื่อนฝูงการสร้างชื่อเสียงต่อสาธารณชนก่อนที่ดาวศุกร์จะโคจรเข้าราศีพฤษภ ศุกร์มันโคจรในเรือนที่สิบเอ็ดดาวพฤหัสอยู่เรือนที่หนึ่งนี่คือดวงของคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วดังชั่วข้ามคืนหนูนึกออกปะ แต่ใดๆเดี๋ยวพอดาวศุกร์มันเดินถอยหลังอีกตั้งแต่สองมีนาถึงสิบสองเมษามันก็เป็นมุมอับเล็กๆของตัวชาวเมถุนอีกเพราะฉะนั้นเมถุนทำตั้งแต่ตอนนี้จนกว่าจะถึงหนึ่งมีนาคมแล้วก็ไปทำอีกช่วงหนึ่งคือลงเสาเอกซะตั้งแต่สิบสามเมษาจนถึงเก้ามิถุนายนทำให้แล้วเสร็จแล้วจะดีมากๆอยู่ๆก็มีคนมาติดตามหลักแสนค่ะเป็นไงล่ะซีซีติดตามเยอะกว่าอาจารย์อีกซีซีเห็นไหมคะ หนูจะปังค่ะหนูจะมีชื่อเสียงเงินมันจะไหลเข้าหนูเยอะมากไปขุดเส้นทางการไหลของเงินเพิ่มซะนะคะถ้าอยากต่อยอดความรู้หนูพยากรณ์จรเป็นไหมล่ะ transit ได้ไหมหนูอยากต่อยอดมาลงคอร์สอาจารย์เลย <laughs> ซีซีหนูมาลงคอร์สอาจารย์สิหนูพยากรณ์จรเป็นหรือเปล่าหนูได้ถึงขั้นไหนลูกโหราศาสตร์สากลน่ะ ถึงขั้นที่พยากรณ์จรได้ไหม solar return ได้ไหมนะแล้วก็สามารถที่จะนั่งคำนวณดูเป๊ะๆว่าวันไหนวันไหนเปิดตำราแล้วดูได้เลยไหมแบบว่าคำนวณได้เลยไหมหรือยังไงเอ่ยหรือว่าหนูแค่ดูในเรื่องของ birth chart ค่ะ คลาสของอาจารย์จะเปิดสอนเนี่ยรุ่นแรกวันที่แปดเมษวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ใช่ไหมอาจจะเลื่อนไปหน่อยนึงแล้วกันอ๋อถนัดเรื่องความรักอ๋อหนูถนัดเรื่องของ synastry หรอ synastry เรื่องความรักถ้าดูดาวจรไม่ได้มันก็ไม่เป๊ะสิลูกมันต้องดูดาวจรได้ด้วยนะฮะมาโรงเรียน ซี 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 หนูจะปังกว่านี้นะฮะเอออ่ะขายคอร์สอีกถึงไหนแล้วล่ะเมถุนทีนี้เมถุนเอาถามกันเข้ามานะคะเมถุนถือว่าเป็นบวกค่ะเป็นบวกนะ นั่นแหละนั่นแหละทีนี้พอเมถุนมันเกิด solar eclipse solar eclipse กับ lunar eclipse เดี๋ยวจะเพิ่มพูนความรู้ค่ะโอเคค่ะดีมากค่ะลูกมันจะได้ปังๆเลิศยิ่งขึ้นหนูเข้าใจไหมคนที่เป็นนักโหราศาสตร์จริงๆอ่ะ key สำคัญคือคำว่าอนาคตมนุษย์อยากรู้อนาคตศาสตร์ไหนที่สามารถตอบอนาคตมนุษย์ได้ศาสตร์นั้นจะจงเจริญแล้วศาสตร์ไหนที่สามารถบอกวันเดือนปีเป๊ะๆช่วงเวลาเป๊ะ timing timeline เป๊ะได้ศาสตร์นั้นจะเลิศเลอยิ่งกว่าค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์พิสูจน์มาแล้วค่ะโหราศาสตร์สากลนะถ้าตั้งลัคนาถูกนะฮะใช้วันเดือนปีเกิดถูกนะฮะการพยากรณ์คำนวณความเป็นไปเนี่ยอาจารย์จะมีเล่มแบบนี้เลยค่ะรู้เลยดาวดวงไหนส่งผลทำมุมอะไรแล้วก็จะสามารถบอกได้ว่าเมื่อไหร่เกิดอะไรขึ้นเป๊ะๆค่ะไม่เสียเวลาแล้วก็สามารถเอาไปปรับวางใช้ปรับปรับวางวางแผนชีวิตนะฮะ ไอ้ birth chart มันเหมือนกับแผนที่ชีวิตอะลูกพิมพ์เขียวชีวิตอะนะฮะมันเหมือนกับ life map อะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะหมุนดาวให้มันโคจรตามวันเวลานั้นได้แล้วดูว่าความเป็นไปอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเลิศเลอค่ะซึ่งอาจารย์ทำได้ไม่รู้สิสวยอะ <laughs> อ่ะโอเค เมถุนความรักเป็นไงมั่งแม่สอบถามค่ะต้องฟังราศีทั้งราศีลัคนาได้หมดเลยลูกไม่มีปัญหาเลย เมถุนอ่ะอาทิละคนนะเมถุนนะ เออน้องซีก็สวยอาจารย์เชื่อเลยค่ะปังปังขอให้ปังปังนะลูกแล้วรีบทำนะคะจะได้โกยเงินนะแล้วชื่อเสียงมันจะปุ๊บเลยนะหนูอ่ะ ขออนุญาตอะไรนะเมถุนความรักเป็นไงมั่งแม่อะดูในเรือนปัตตานีคือเรือนความรักของตัวหนู Descendant ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนความรักเห็นไหมคะแล้วพฤหัสก็อยู่ในเรือนตัวเองอีกค่ะถือว่าถ้าเกิดหนูกำลังรอคอยความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์การเกิดขึ้นได้นะฮะตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสิบมิถุนายนก่อนจะย้ายราศีถือเป็นบวกค่ะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะยังถือว่าดีอยู่ค่ะ ราศีเมถุนทำงานเขียน อะไรนะขุดทางไปทำเพจในบ้านฟ้าเป็นเพจเรื่องนางงามจะปังไหมคะน้องเมชานหนูทำงานเขียนเรือนที่เกี่ยวข้องกับงานเขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอาจารย์ดูเรือนห้ากับเรือนสาม ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนห้าอะอย่างนี้ค่ะน้องเมชานงานเขียนได้ไม่มีปัญหาค่ะทำได้ล่ะทีนี้ในช่วงสองมีนาถึงสิบสองเมษาเนื่องจากดาวเจ้าเรือนห้าของหนูเรื่องของไอเดียความคิดใดๆมัน retrograde เนาะมันถอยหลังให้หนูไปจับอะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆเพื่อนเก่าหัวหน้าเก่าคนที่ coordinate ด้วยเก่าๆเรื่องราวเก่าๆที่เคยมีอยู่แล้วขุดขึ้นมาแล้วมาใช้เกี่ยวกับงานเขียนตัวเองนะคะในช่วงนั้นจะปังจะดีนะจะปังและจะดีนะฮะจะเป็นบวกแต่ไม่มีปัญหาค่ะไปได้และยิ่งดาวพุธหนูตอนนี้โคจรอยู่เรือนเก้าอยู่น้องเมชานถือว่าดีค่ะถือว่าได้เลยนะส่งผลเป็นบวกสุดๆค่ะ อืมตัวของลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิด solar eclipse ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เกิดขึ้นในเรือนที่ สิบเอ็ด มันเกี่ยวข้องกับความฝันเป้าหมาย calling soul purpose เป้าหมายจิตวิญญาณของตัวหนูชาวเมถุนหลายคนอาจารย์เลยบอกว่าหนูนี่เป็นก๊อกสุดท้ายของ energy ของสิ้นปีนี้แล้วนะฮะตั้งแต่สอง ยี่สิบเก้า กุมภาจนถึงนับไปหกเดือนให้อาจารย์ ยี่สิบเก้า กุมภาถึงประมาณช่วงมีนาคมถ้าหนูไม่สร้างช่วงนี้มันไม่รู้จะสร้างช่วงไหนแล้วความโด่งดังและชื่อเสียงอะเมถุนมันไม่มีแล้วนะคะมันจะไม่ย้อนกลับมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องทำแล้วนะลูกทิ้งทุกอย่างเพื่อเป้าหมายตัวเองเท่านั้นเชื่ออาจารย์นะแล้วด้วยความที่หนูเป็นราศีธาตุลมเดี๋ยวพอดาวพุธโคจรถอยหลังน้องเมชานดาวพุธเก็บเป็นดาวเจ้าลัคนาหนูมันโคจรถอยหลังตั้งแต่สิบห้าเมษาจนเอ่อสิบห้ามีนาพูดผิดจนถึงเจ็ดเมษาสิบห้ามีนาถึงเจ็ดเมษาหนูเพี้ยนอีกการสื่อสารเอกสาร paper การ communication มีเกณฑ์การเป็นลบผิดพลาดสูญหายหรือคนเข้าใจเราผิดตีความเราผิดเมถุนก็ระวังในช่วงนั้นโอเค ความรักอาจารย์พูดไปแล้วนะแม่ขางานเขียนนิยายยอดวิวยอดขายอาจารย์บอกไปแล้วนะคะน้องไวท์พีชเห็นไหมพอเป็นเมถุนหนูเห็นไหมดาวพุธเป็นดาวเจ้ารักคนงานเขียนเยอะไหมเนี่ยเยอะไหมคะสองคนแล้วเนี่ย ราศีกันลัคนาพิจิกพักก่อนลูกมิกกี้ยังไม่ถึงลูก มิกกี้สุดที่รักของแม่ดูก่อนลูกขามิกกี้เมียว หนูเห็นไหมคะว่าอาจารย์ดูราศีอะไรอยู่ถ้าราศีอื่นอย่าเพิ่งพิมพ์ขึ้นมาเอาราศีที่มันดูอยู่นะลูก ไม่งั้นอาจารย์จะให้เพื่อนที่อยู่ใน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 ช่องอาจารย์เนี่ยลุมกันบิดบิดจิ๋มหนูนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับพอดีโอเค เมถุนหนูเรียนวิศวะไฟฟ้าจะจบช่วงกลางพฤษภาอยากทำงานพลังงานทดแทนจะได้งานไหมคะแม่ต้องดูพลังงานดวงใน birth chart ตัวหนูแต่หนูเป็นเมถุนทำเกี่ยวกับไฟฟ้าเลิศเลอได้เลยค่ะพลังงานได้เลยค่ะแต่อาจารย์แนะนำให้หนูไปเกี่ยวข้องกับพลังงานลมพลังงานลมคือดีมากลมกับแสงสองอย่างนี้ พลังงานลมกับแสงคือถือว่าดีแต่ไปเกี่ยวกับพลังงานน้ำไม่ดีอีกนะลูกน้องรัตตี้ไทยแลนด์เนี่ยรัตตี้ไทยแลนด์ถ้าเกี่ยวพลังงานลมกับไฟลมกับแสงคือถือเป็นบวกถ้าเกี่ยวกับพลังงานธาตุน้ำมันก็จะไม่ไม่สมพงษ์คู่ธาตุเนาะเนื่องจากหนูเป็นเมถุนราศีตรงข้ามคือธนูนะพลังงานหนูเป็นธาตุไฟอยู่แล้ว energy มันส่งผลอยู่แล้วลูกเป็นบวกค่ะ ราศีอะไรเนี่ย ราศีเมถุนลัคนากรกฎต้องดูตัวไหนก่อนคะทั้งสองอย่างในลูกเลนนี้ดูควบกันไปงานใหม่ที่ได้ปังไหมแม่ลิซิ่งหนูต้องเปลี่ยนงานอยู่แล้วเกณฑ์พลังงานของเมถุนแม่บอกไปแล้วใช่ไหมมีเกณฑ์ที่จะไม่ผ่าน probation รอบที่สี่นะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานอยู่แล้วค่ะแต่มันจะบวกมากเลยนะตอนนี้บวกเริ่มต้นแล้วเพราะดาวพฤหัสเดินหน้าในเรือนราศีเมถุนแล้วนะคะการเงินการลงทุนของเมถุนเป็นอย่างไรแม็กกี้สวัสดีลูกโมโม่ไปไหนเนี่ยโมโม่ลูกสาวอาจารย์ไปไหนการลงทุนการเงินเป็นยังไงบ้างคะในเรือนการเงินและการลงทุนการเงินของหนูเนี่ยมันอยู่ในราศีกรกฎนึกออกปะแล้วพลังงานของการเงินของหนูตอนนี้นะตั้งแต่ตอนนี้จนกว่าจะถึงมิถุนายนนะฮะแต่ชาวเมถุนจะฟุ่มเฟือยเงินไปเพื่อพิสูจน์คุณค่าตัวเองเพื่อใครอาจารย์ว่านะเหมือนกับใช้เงินไปเพื่อพิสูจน์กับสังคมว่าฉันมีเงินฉันสามารถทำได้ฉันสามารถที่จะใช้เงินได้อะไรอย่างเงี้ยมันส่งผลต่อความฟุ่มเฟือยหน่อยส่วนด้านการลงทุนเนื่องจากว่าดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนแปดของตัวหนูแล้วเสาร์โคจรอยู่ในเรือนราศีมีนคือเรือนการงานถ้าหนูเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วลงทุนดีเป็นบวกแต่ถ้าถ้าหนูไม่ใช่เจ้าของธุรกิจคือทำงานประจำแล้วจะไปลงทุนด้วย เอ่อก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังขึ้นไปหน่อยละกันแต่ใดๆคือ energy ของดาวพฤหัสก็ไม่ได้ส่งผลร้ายหรอกถ้ามันจะส่งผลร้ายกับหนูได้ก็หลังจากสิบมิถุนายนไปแล้วตอนที่พฤหัสย้ายราศีแล้วตอนนั้นนะฮะแต่การลงทุนนะตอนนี้การเงินยังคงได้เป็นบวกนะยังคงทำได้อยู่ค่ะ